สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้คือ คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนใช่ไหม เออ นะ อ่ะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะมาไขข้อข้องใจกันนะคะ ไขข้อข้องใจกันจะแบ่งออกเป็นสี่กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ โอเค มาดูกันว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันมาก่อนหรือเปล่า สี่กองด้วยกันนะคะ อ่ะ ก่อนที่จะเลือกเนาะ ทำสมาธิกันก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะ หากยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆอีกสักครู่หนึ่งเนาะ ส่วนใครที่โอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ เปิดดวงตาที่สามออกไป สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิส่งกระแสจิตออกไปนะคะ ขอดูพลังงานของคุณกับคนที่คุณนึกถึงหน่อยว่าเคยเป็นคู่กันมาก่อนใช่ไหมเนาะสักสามลมหายใจนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลย ใครที่โอเคแล้วนะตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดในหัวข้อที่ว่า คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนใช่ไหมเนาะใครที่รู้สึกสับสนเนาะให้ทำสมาธิใหม่หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาทำสมาธิใหม่อีกสักครู่หนึ่งค่ะ และหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตา หากยังสับสนอยู่ดี ลอง ทำสัก สามสี่ รอบ ทำสมาธิใหม่สัก สามสี่ รอบ ถ้ายังสับสนอยู่ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลย ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกัน เริ่มต้นจากกองที่หนึ่ง ตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ไล่ไปทีละลำดับเนาะ อ่ะ เอากองที่หนึ่งก่อนนะ มาดูกันว่า คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อน หรือเปล่า ใช่ไหมนะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ โอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ คุณกับเขาดูเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาดูเหมือนกับมีวิบากเหมือนกันเนาะ หรือมีปัญหาอุปสรรค มีบททดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนไม่ได้รักกันโดยง่ายอะ มีปัญหาอุปสรรคก่อน หรือมี มีอะไรมาให้แบบเป็นบททดสอบก่อนเนาะ ถามว่าเคยเป็นคู่กันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย ต้องบอกว่าเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะ อ่ะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบดีกว่าเพื่อความชัดเจนนะคะ เออ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไร ใช่ค่ะ คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะ แต่อาจจะด้วยเคยทำอะไรร่วมกันมาในอดีต ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะไม่ได้แบบ รัก กันได้โดยง่าย ดูเหมือนจะมีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบก่อน แต่เมื่อผ่านไปได้ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยสวรรค์สรรสร้างให้คุณกับเขาได้รักกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณกับเขาเป็นคู่กันค่ะ เคยเป็นคู่กันมาก่อน แต่ที่เจอกันแล้วมันมีปัญหาอุปสรรคนู่นนี่นั่นอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย เป็นไปได้เหลือเกินว่า อาจจะเป็นไปได้เนาะว่าในอดีตคุณอาจจะเคยทำ อะไรบางสิ่งบางอย่างให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ หรือเขาอาจจะเคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ หรือคุณกับเขาอาจจะเคยร่วมมือกันไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะ มันก็เลยทำให้ความรักของคุณสองคนมีบททดสอบมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ แต่คุณสองคนเคยคู่กันนี่แหละนะ เคยเป็นคู่กันมาก่อนนี่แหละ แต่การมาเจอกันในตอนนี้มันเหมือนกับว่า อาจจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคเจอบททดสอบก่อนนะ เพื่อผ่านพ้นหรือว่าเพื่อชดใช้ หนี้กรรมอะไรบางสิ่งบางอย่าง เมื่อชดใช้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็นคู่กันแบบ ราบรื่น มีความสุข มีความสบายใจ ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ยังยังอยู่ระหว่างของการมีปัญหาอุปสรรคนะ แสดงว่าใช่เนี่ยคุณชดใช้ไปเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรมากชดใช้ไปนะ ชดใช้ในสิ่งที่อาจจะเคยทำอะไรต่างๆ ร่วมกันมาอะไรต่างๆ ที่มันอาจจะไม่ทำให้ ไม่สบายใจต่อกันเนาะชดใช้ไปเมื่อชดใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอแล้วผ่านไปแล้วก็แสดงว่าคุณสองคนเป็นคู่กันนั่นแหละค่ะเนาะมันเหมือนต้องผ่านบททดสอบอะไรต่างๆนะนี่คือสิ่งที่สวรรค์สรรสร้างนะสรรสร้างให้คุณกับเขาได้มาเจอกันได้มารักกันเพราะคุณสองคนเคยเป็นคู่กันมาก่อนแต่เคยทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันมาอาจจะเคยทำให้ต่างฝ่ายต่างเจ็บช้ำน้ำใจต่อกันหรือทำให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ก็เลยทำให้มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีราบรื่นแล้วก็แฮปปี้มีความสุขในอนาคตนั่นเองเออใครทำนายทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมาค่ะกองที่สองกันบ้างมาดูกันซิว่าคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนหรือเปล่าพร้อมนะคะหนึ่ง สองและสามค่ะ โอ้ ตายแล้ว คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนนะแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่สินคู่เงินคู่ทองคู่บุญคู่บารมีด้วยเออดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณกับเขาเป็นคู่กันมาก่อนเป็นคู่ที่ส่งเสริมอุดหนุนดวงชะตากันโดยเฉพาะในเรื่องของเงินทองโชคลาภและก็ความร่ำรวยเออนะเออการพบเจอกันในครั้งนี้ก็จะส่งเสริมดวงชะตากันในเรื่องของความร่ำรวยและเรื่องของเงินทองด้วยขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกกับความสัมพันธ์นี้อุ้ยดูเหมือนกับว่าคุณกับเขาจะมาส่งเสริมดวงชะตากันและกันนะเออหากช่วงที่ผ่านมามีปัญหาติดขัดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าการพบเจอกันจะส่งเสริมดวงชะตากัน ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตหรือผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้โดยง่ายดายดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยเป็นคู่เสริมดวงชะตานะคู่บุญคู่บารมีคู่กุศลผลบุญคู่ร่ำคู่รวยคู่เสริมทรัพย์คู่เสริมสินนะคู่เสริมเงินล้านเออดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณสองคุณเคยเป็นคู่กันมาก่อนแล้วน่าจะทำบุญร่วมกันหรือว่าทำสิ่งดีๆร่วมกันมาในอดีตชาตินะก็เลยส่งผลให้การมาเจอกันครั้งนี้จะส่งเสริมดวงชะตากันจะสังเกตได้ชัดว่าการมาเจอกันหรือพบเจอกันของคุณกับเขาเนี่ยมาพร้อมกับโชคลาภมาพร้อมกับเงินทองมาพร้อมกับความสำเร็จเจอกันแล้วเหมือนนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของกันและกันมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาในอดีตและส่งเสริมดวงชะตากันมาเจอกันในครั้งนี้ในครานี้ก็มีโอกาสว่าจะเสริมดวงชะตากันโดยเฉพาะในเรื่องของความร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะเออมีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะคะมีเงินล้านนะ ส่งเสริมดวงชะตากันให้ชีวิตดี ชีวิตชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโต ร่ำรวยนะ แล้วก็รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะ เสริมดวงชะตากันให้ยิ่งใหญ่นะ มีแต่ความดีงาม มีแต่ความสำเร็จเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของทั้งคู่เลย เออ ใครแล้วเข้านายอย่าลืมนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มน้ำนิดหนึ่ง ก่อนจะไปกองที่สามและสี่นะคะ อืม มากองที่สามกันค่ะ มาดูกันว่าคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนหรือเปล่านะคะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน หนึ่ง สอง และสามจ้ะ อืม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาได้เจอกัน คุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนค่ะ พรหมก็เลยลิขิตชีวิตก็เลยขีดเส้นดวงชะตาให้คุณกับเขาได้มาพบกัน เพราะคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อน เฮ้ย ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบแล้วกันว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกบ้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เคยเป็นคู่กันมาก่อนอย่างแน่นอนนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเป็นคู่ที่เสริมดวงชะตาชีวิตกันนะ คู่สร้างคู่สมเนี่ย เคยเคียงคู่กันมาก่อน เคยอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะ หรือดูแลกันมาก่อน คุณผูกพันกันมาเนิ่นนานนะ เออ ผูกพันกันมาเนิ่นนาน บางครั้งบางทีในแต่ละภพแต่ละชาติอาจจะไม่ได้เกิดมาแบบในสถานะเดียวกันนะ แต่ก็ยังอยู่วนเวียนใกล้เคียงกัน หรือว่ามาคอยดูแลคอยมา support กัน มาให้กำลังใจกัน หรือว่าคอยดูแลซึ่งกันและกันมาโดยตลอดนะ และการที่คุณได้เจอกับเขาในตอนนี้ มีโอกาสเหลือเกินว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พรหมลิขิตนะ ดวงชะตาขีดไว้ให้ได้มาเจอกัน เพราะเคยเป็นคู่กันมาก่อน เคยสนับสนุนช่วยเหลือกันมาก่อน เคยอุปถัมภ์ค้ำชูกันมาก่อน เคยดูแลกันมาก่อน เคยส่งเสริมอุดหนุนนะ แล้วก็ช่วยเหลือกันมาในอดีตนะ ส่งผลให้คุณกับเขาเลยได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เออ แล้วขีดเส้นดวงชะตาให้ได้เจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ได้เจอกัน เพราะนี่คือเส้นทางของดวงชะตาของพรหมลิขิต ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบแล้วกันว่าไพ่สื่อสารอยากจะบอกอะไรวะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย เขาคือคู่แท้ของคุณเลย เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่กุศลผลบุญทำบุญมาด้วยกันเยอะมาก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยที่ได้เจอกัน เพราะคุณกับเขาคือคู่กันค่ะ เคยคู่กันมาก่อน เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันมาก่อน เคยสร้างอะไรดีๆร่วมกัน เคยชวนกันสร้างบุญสร้างกุศลมามาก และกุศลผลบุญที่คุณกับเขาร่วมกันสร้างมา ส่งผลให้ดวงชะตาของคุณมาบรรจบพบเจอกันนะ และดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณกับเขาเป็นคู่กันแน่นอน แล้วมีโอกาสว่าจะได้คู่กันด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะบางครั้งบางทีอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมาก มีบททดสอบบ้างนะ หรือมีเอ่อมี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 อะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทดสอบความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่บุญกุศลที่สร้างมานะ หรือโชคชะตาที่เกี่ยวร้อยเชื่อมร้อยกันอยู่ สุดท้ายแล้วยังไงยังไงคู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ เพราะคุณคือคู่บุญ คู่บารมี คู่กุศลผลบุญ คู่สร้างคู่สม คู่วาสนา คู่บารมีนะ คู่บุญนะ ที่ทำบุญร่วมกันมานะ ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมานะ ส่งผลให้ดวงชะตาเลยต้องมาเจอกันนะ เจอกันแล้วคบหากันแล้วจะพากันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะ คบกันแล้วนะ หรืออยู่ร่วมกันแล้วจะยิ่งพากันเจริญรุ่งเรือง จะยิ่งพากันก้าวหน้า จะยิ่งพากันยิ่งใหญ่ จะยิ่งพากันดวงชะตาดี จะเสริมดวงชะตากันนะ ให้มีความสุขอุดมสมบูรณ์นะ อยู่เย็นเป็นสุขนะ อยู่รอดปลอดภัย รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะ จะเป็นคู่ที่เสริมดวงชะตากัน ดวงสมพงษ์กัน ทำให้ความรักนั้นมีโอกาสเลย ว่าจะเป็นความรักที่นิรันดร์หรือรักตลอดกาล โอ้ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย คุณกับเขาเป็นคู่กันมาก่อน และมีโอกาสว่าจะเป็นคู่กันในอนาคตอย่างแน่นอน เออ ใครรักนายอยู่นาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ อ่ะ สุดท้ายค่ะ กองสุดท้ายนะ มาดูกันว่าเขานะกับคุณเป็นคู่กันมาก่อนหรือเปล่า อืม ดูจากพลังงานตรงนี้ ถามว่าเคยเป็นคู่กันไหม มันเหมือนคุณกับเขาเนี่ย ผูกพันกันมากเลยนะ ตัดกันไม่ขาด ตัดกันไม่ขาด มีโอกาสว่าเป็นคู่กันเหมือนกัน แต่น่าจะเคยเจอวิบากอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้ ทำให้แบบ เนี่ยเคยผูกพันกันมาก่อน เคยสัญญงสัญญาสัญญิงสัญญากันไว้ อืม ขออีกใบหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนที่มีคู่หลายคนนะ คือเหมือนกับว่าถามว่าคุณกับเขาเคยเป็นคู่กันมาก่อนไหม น่าจะเคย และอาจจะเคยสาบงสาบานสัญญิงสัญญากันไว้ด้วย อืม มันก็เลยทำให้ แต่คุณอาจจะไม่ได้สาบานหรือสัญญิงสัญญาไว้แกะกับเขาแค่คนเดียวไง คุณอาจจะทำมาหลายคน นั่นหมายความว่ามันทำให้มันผูกมัดหรือเกี่ยวข้องดวงชะตาความรักของคุณอะบางครั้งบางทีเหมือนกับว่า เหมือนบางครั้งบางทีเนาะ เจออะไรที่แบบ เหมือนไม่บางทีไม่ค่อยสมหวัง หรือบางครั้งบางทีชอบเขา เขาไม่ชอบเรา เขามาชอบเรา เราไม่ชอบเขา หรือ มีความสัมพันธ์ที่มันแบบ ไม่เป็นไปดังใจ คบกันไม่นานเท่าไหร่ แล้วก็แยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนหนึ่งคือเหมือนคุณน่ะ อาจจะเคยสาบานหรือเคยแบบ ไปสัญญาหรือขอพรก็ได้นะ ว่าขอว่าขอคนนี้คนเดียวทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ย พอคุณขอแล้วคุณไม่แก้คุณไม่ถอนน่ะ มันก็เลยทำให้มันแบบผูกพันอีลุงตุงนางกันนิดนึง วันนั้นถ้าถามว่าเขาคือเขากับคุณเคยเป็นคู่กันมาก่อนไหม น่าจะเคย นะ น่าจะเคยเป็นคู่กันมาก่อน เคยสัญญิงสัญญาสัญญงสัญญากันด้วยนะ เออ หรืออาจจะเคยแบบว่า สาบานอะ ร่วมกันอะ อืม มันก็เลยทำให้แบบไม่เป็นอิสระต่อกัน บางทีจังหวะชีวิตของคุณเนี่ยเขามันไม่เท่ากันด้วยนะ แต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยบางครั้งบางทีเกิดกันคนละสปีชีส์นะ หรืออาจจะเกิดกันคนละ คนละจุดอยู่กันคนละสถานะ เออ แต่ก็ยังผูกพันกันอยู่ เออ ทำให้บางครั้งบาง บางภพอาจจะไม่มีคู่ด้วยซ้ำ คุณอาจจะไม่มีคู่หรือเขาอาจจะไม่มีคู่ก็ได้ มันเหมือนกับว่า ตัดกันไม่ขาดนะคะ เออ แล้วก็แบบผูกพันกันไปแบบคาดกันไปคาดกันมา เออ เพราะนั้นถ้าถามว่าคุณกับเขาเป็นคู่เคยเป็นคู่กันมาก่อนไหมใช่ เออ เพียงแต่ว่าคุณในแต่ละ ในแต่ละภพชาติคุณอาจจะเคยไปสาบงสาบานสัญญิงสัญญาอะไรต่างๆกับคนอื่นด้วยแล้วไม่ได้แก้ไม่ได้ถอนมันก็เลยทำให้ <coughs> มันอีลุงตุงนางไปหมดเลยในความสัมพันธ์เนี้ย อืม แล้วก็ประกอบกับมันอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ ดวงชะตาที่มันมีข้อจำกัดหรือบททดสอบด้วยนะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันเหมือนมี มีปัญหาอุปสรรคมีบททดสอบมันมีความไม่ลงล็อกไม่ลงตัว มันบางทีผิดที่ผิดเวลาผิดนู่นผิดนี่ไปหมดเลยนะ อืม เพราะนั้นแล้วเนี่ย ถ้ามีเวลาไปแก้เนาะก็ถอนคำสาบานนะทำกลางแจ้งก็ได้ ถ้าเกิดเคยเคยสาบานหรือว่าสัญญากับใครไว้ที่จะผูกพันกันไปก็ขอให้เป็นอิสระต่อกันเนาะ เออ คุณจะได้ มันจะได้ปลดล็อกคนอื่นๆด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ปลดล็อก คนนี้ด้วยนะ แล้วมันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆน่าจะดีกว่า เออ เพราะดูจากพลังงานตรงเนี้ย คุณกับเขาน่าจะเคยเป็นคู่กันแหละ แต่ว่าคุณอาจจะเคยสาบานสัญญิงสัญญาอะไรอย่างเงี้ยกับคนอื่นด้วย มันก็เลยอีลุงตุงนางกันนิดนึงนะ หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองก็แล้วแต่อาจจะไปเคยสัญญิงสัญญาคนอื่นด้วย มันก็เลยอีลุงตุงนางกันนิดนึง หรือทำให้มันมีปัญหาอุปสรรคหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้น เขากับคุณน่าจะเคยเป็นคู่กันมาก่อน แต่ ก็อาจจะทั้งสองฝ่ายอาจจะเคยไปสัญญิงสัญญา แล้วก็ไปมีคู่เป็นคนอื่นด้วยนะ มันก็เลยทำให้มีปัญหาอุปสรรคนิดนึง แต่ถามว่าเคยเป็นคู่กันไหม ใช่ เคยเป็นคู่กันมาก่อนค่ะ เนาะ โอเค ใครรักนายอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครู แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ ขอให้ทุกคนมีความรักที่ดี แล้วก็มีความรักที่ สดชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจ เป็นความรักที่แฮปปี้มีความสุขนะคะ ใครอยากดูส่วนตัวก็ทักมาได้เลยทาง ไลน์ Official แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย